ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ แต้มพามาติดตามเลขเด่นมีที่มาได้พี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยนะครับ ครับงวดวันที่สิบหกกคสองห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเฮาออก สามหกเจ็ด สามสามหก ครับเลขล่างก็ออกสองหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาการหลุดได้อพี่น้องเด้อเลขเด็ดมีที่มานะครับ หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน ครับมีเขามีหลุดนะครับ ครับเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับเก้าเน้นที่ศูนย์ ครับเสียดายศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดออกสามหกเก้าสามพี่น้อง อ่า อ่าบ่ว่ากันพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดงวดนี้พ่อแต้มก็จะมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า นะครับหาเป็นจังโศกจังบุญ เนาะครับเนาะเพราะก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่สิบหก ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเลขเด็ดมีที่มานะครับ หนึ่งสิงหาคมเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขเด่นมีที่มานะครับ แต่ว่าเพิ่นให้เน้นเน้นล่างนะพี่น้อง บนล่าง ครับบนล่างวิ่ง ห้ากับเจ็ดพี่น้อง ห้ากับเจ็ดเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับจับคู่มาพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับ
เอาล่ะก็มาเราเนี่ย
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามนะครับ นะครับ ก็เน้นหลักหาพี่น้อง เราจับคู่เนี่ยเจ็ดศูนย์นำตัวหนึ่งนะครับเนาะ ครับ นะครับหกห้าศูนย์ ครับเลขสามตัวให้มาสองหางพี่น้อง ครับ เอาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้าขอให้แตกเด้อปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเลขเด่นมีที่มา ครับบนล่างวิ่งรูดห้ากับเจ็ดเน้นที่ห้าเนาะพี่น้อง ครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ครับเน้นห้าศูนย์ห้าหนึ่ง กับเจ็ดศูนย์นำนะพี่น้องเด้อ ครับเอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะกลับตัวไว้นำ นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมเนาะพี่น้องไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ครับเป็นจังโศกจังบุญเนาะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวกับหกห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ลองไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม